สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งกับพวกเรา The Macho
ผู้ชายมีสไตล์ที่พอมีสตางค์ครับผมอ่า
อ่าแล้ววันนี้เราก็มาหาร้านแบบว่า hangout นั่งชิลได้ง่าย ๆนะครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ Hiyaku Izakaya ครับ
ครับผม เป็นร้านสไตล์แบบประมาณไหนครับพี่ปอมวันนี้
ร้านนี้ครับเป็นร้านอาหารแบบญี่ปุ่นกึ่งบาร์สมมุติว่าถ้ามองจากข้างนอกเนี่ยจะดูเหมือนแบบว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบว่ามีแบบทำซูชินู่นนี่แต่ว่าพอเข้าในนี่แสงไฟนี่แบบว่า
อ่า ครับผม วิบวับเหมือนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือด้านนอกนะ
นี่เนี่ย เออ คือร้านเนี่ยมันจะมีทั้ง
เออ
indoor outdoor ตรงนี้เป็น
ใช่
outdoor นั่งแบบใครอยากรับลมอะไรเงี้ยอยากไม่อยากโดนแอร์
ถูกต้อง ครับผมแล้วบอกเลยว่าการเดินทางนะฮะแสนง่ายดายนะมา เอ็ม อาร์ ที ก็ได้หรือใครมีรถนะฮะก็เข้ามาจอดที่เอสพลานาดรัชดานะครับร้านตั้งอยู่ที่ชั้น M นะครับของเอสพลานาดรัชดานั่นเองครับผม
อ่า ก็ถ้าสมมติว่าใครมาข้างหน้าเนี่ยเจอแมคโดนัลล์เนี่ยจะมีบันไดข้างแม็กใช่ไหมก็ขึ้นบันไดไปเลย
อ่าขึ้นมาเลย เจอเลย
เจอเลยด้วย
นะครับผมและที่สำคัญวันนี้นะครับ เราก็มีแขกรับเชิญมาอีกแล้วอ่าแต่ว่าก่อนที่จะพบกับแขกรับเชิญนะฮะเราไปพบกับผู้จัดการร้านกันก่อนดีกว่า
อ่า
มาพูดคุยเกี่ยวกับร้านนี้กันครับผม
ครับ
เอาละครับ ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กับทีมการตลาดแล้ว ซึ่งตอนแรกเราบอกเป็นเจ้าของร้านนะ แต่เขาอยู่กับทีมการตลาดนั่นเอง
เออ
เอางี้ให้เขาแนะนำตัวดีกว่าว่าชื่อเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเลย
ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับผมอ่
สวัสดีครับ
ค่ะ
า
วิวนะคะ เป็นทีมการตลาดของร้าน Hiyaku Izakaya สาขาเอสพลานาดรัชดาค่ะ
ครับผม อ่า
ซึ่งก็ดูแลทุกอย่างค่ะ การตลาด เอ่อ แล้วก็ทุกช่องทาง
อ่า
ครับผม
ก็คือที่เราทักในแฟนเพจของอิซากายะก็คือเป็นคนคุณวิวตอบนี่เอง
เอ่อ
อ๋
ใช่
เออ
อ
ตอนนี้ก็มีช่องทาง Facebook Fanpage Instagram แล้วก็
ครับผม
ไลน์ โอ เอ ที่ดูแลหมดทุกอย่าง
ถือว่าเป็นการตลาดจริงทำทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่นั่นเองนะครับผม
อ่ะผมต้องให้คุณวิวมาเล่าถึงคอนเซปต์ของร้านนี้หน่อยแหละครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
ก็ต้องพูดก่อนว่าร้านเราเนี่ยมีสาขาแรกอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ Groove at Central World ก็ก็เลยขยายมาที่ตรงนี้บ้างด้วย location เนาะ
ครับผม
ด้วย target เราเราคิดว่าเออตรงเนี้ยมันเป็นจุดศูนย์กลางของเอ่อแหล่งออฟฟิศคนทำงานหรือ first jobber ต่างๆ
อืม
แล้วก็จะมีมหาลัยด้วยเนาะ
อ๋อครับผม
ครับผม
ใช่ และร้านเราคอนเซปต์เนี่ยเริ่มทีก็คือร้านอาหารญี่ปุ่น
ครับ
เป็นแนวใหม่อิซากายะแนวใหม่ก็มีมีดนตรีสดค็อกเพอเบาๆแต่ทำไปทำมาเนี่ย
อา
ร้านที่ไฟนีออนลืมเลยร้านอาหารญี่ปุ่นไฟนีออนลืมเลย
เออ <chuckles> สวยงามเลย
คอนเซปต์เราก็คือมากินข้าวชิลๆ talk คุยกับเพื่อนสนุกสนาน ช่วงหัวค่ำก็จะมีดนตรีสดประมาณสองทุ่มครึ่งอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็อ่าเริ่มกลึมๆนิดนึง
อ๋อ
อ่า
ก็ต่อด้วยดีเจเลย
อ๋อ โอ้โฮ
อ่าดีเจก็จะเป็นแนวฮิปฮอปแล้วก็ยุค เก้าสิบ ทีนี้ก็ยาวเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พอเก้าศูนย์ มานี่ทุกคนชอบเลยใช่ไหม
ใช่
คือเหมือนกับว่ามากินอาหารเย็นเป็นแบบว่าเสร็จแล้วแบบว่าปกติคนจะทั่วไปพอมาแล้วจะอาจจะย้ายที่ต่อใช่ไหม
เออ วอร์มก่อน
ใช่ใช่
ไม่ต้องต่อแล้วไม่ต้องย้ายนั่งอยู่ในนี่แหละ
ต่อที่นี่เลย นั่งที่นี่เลย
ใช่
เออ
เออ
ใช่
ประมาณนั้นพอพูดถึงอาหารญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมีคอนเซปต์ของอาหารอะไรมั้งไหมครับ
ครับผม
คอนเซปต์ของอาหารเราก็จะเป็นแนวอิซากายะ เป็นแบบปิ้งย่างทานง่ายๆอะค่ะไม่ไม่ไม่หนักเท่าไหร่หรือว่าจะมีแบบเมนูเป็น
ครับผม
main course ก็มีเป็นกับแกล้มที่ทานกับเครื่องดื่มอร่อยๆก็มีค่ะ
อ๋อ
อ๋อครับผม อาหารมาแล้วดนตรีมาแล้วแบบพร้อมทุกอย่างเลย
ครับผม
นอกจากนั้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยข้างในเนี่ยคือมีจอเยอะมาก
เออ
เหมาะสำหรับสายที่มาดูบอลด้วย
ใช่เราเอาใจคนที่ต้องการดูบอลโดยเฉพาะเลยค่ะเลยจะต้องมีจอทั้งโซน indoor และ outdoor เยอะมากทุกจุดค่ะ
ใช่เมื่อ ผมเดินเข้ามาตอนแรกคือแบบเฮ้ยจอหนึ่งหันไปเอ้าจอสองสามเฮ้ยเดินแบบรอบเลยอะ
คืออยู่มุมไหนก็ถ้ามาดูบอลก็เชียร์บอลได้อะเออ
เชียร์บอลเนี่ยตอนเนี้ยเรานั่งอยู่โซนนอกก็มีจอนะครับ
ต้อง
เออ
เออดีจริง
ร้านนี้เปิดตั้งกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านเรานี่เปิดทุกวันนะคะแต่ไม่ได้เปิดพร้อมเวลาห้างเปิดนะคะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงตีหนึ่งค่ะ
เออ อ่าจะมากินมื้อเที่ยงไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
เริ่มกันที่มื้อเย็นแล้วกัน
มื้อเย็นเออ
ส่วนเครื่องดื่มเราก็มีโปรนะคะโปรหนึ่งแถมหนึ่งของเราเนี่ยจะมีไปตลอดเลยเอ่อจนร้านเลิกเลยอะค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
อ๋อคือแบบกินตีหนึ่งปุ๊บก็น่ะถึงตีหนึ่งเลยใช่ไหมเออดี
ใช่ใช่ใช่
อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วต้องเปิดวาร์ปคุณวิวแล้วล่ะ
จัง ครับผม เออสักหน่อยหนึ่ง
ถ้าเป็นส่วนตัวก็อาจจะไม่ได้
อ๋ออ่ะงั้นเป็นไงฮะเป็นของทางร้าน
เกิดก็ขอเป็น เป็นเพจร้านแล้วกันค่ะ
อ่ะได
Hiyaku Izakaya อินสตาแกรมก็เหมือนกันค่ะ
้
Hiyaku underscore Izakaya ค่ะ
คุยกันผ่านช่องแชทของเพจแล้วกัน
นี่ขึ้นตรงนี้ได้เลย
เออ นะครับแล้วใครที่อยากมาเจอวิวก็มาเจอได้ที่ร้าน
ใช่ทุกศุกร์และเสาร์ค่ะ
เออ เออ
โอเคแหม
นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิวด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผม
อย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นนะครับพี่ปอมว่าจะมีแขกรับเชิญมาพูดคุยกับเราในวันนี้อีกแล้วนะฮะ
ครับผม เป็นช่วงที่ดีที่สุดของรายการนะครับ
โอเคงั้นเราไปพบกับเธอคนนั้นเลยดีกว่าครับผมเฮ้ยนะมาแล้วอ้าวแนะนำตัวกันหน่อยครับผม
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ับ
ชื่อส้มส้มทัศวรรณค่ะ
ครับเออ
อ่าครับก่อนจะเข้าคำถามอื่นนะครับโสดไหมครับ
แฮ่ <laughs> ให้เขาแนะนำตัว
<laughs>
อ๋อแนะนำตัว
เออ
ก่อน
ก่อนอ่าโอเค
แนะนำตัวก่อนเหรกัน
เออ ครับผม ตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
ก็ ตอนนี้นะคะก็มีช่อง YouTube ค่ะ เป็นช่อง cover เพลงค่ะ
อ๋อ cover เพลง
ร้องเพลงใช่ร้องเพลงเอง
แล้วแล้วเรามีเพลงส่วนตัวไหมหรือว่าตอนนี้ cover อย่างเดียว นี่แต่ง
เอ่อตอนนี้ cover อย่างเดียวแต่ว่าเพลงที่แต่งมีค่ะ แต่ว่ากำลังทำดนตรีอยู่
อ๋อ
ใช่
โอเคดีเลย
ถ้า
เฮ้ยวันนี้เรามาใส่นักร้องกันแล้วเห
เร็วๆนี้
เป็นสาย
รอวะเนี่ย
ใช่
นักร้องนะฮะอ่ะแล้วนอกจากร้องเพลงแล้ว
โอเค อ่า
มีอย่างอื่นไหมฮะ
ร้องเพลงแล้วก็มีเป็นภาพยนตร์ค่ะ เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ค่ะ จะ
อ๋อ
บวงสรวงวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี้
ก็เมื่อกี้ได้รู้แล้วว่าส้มๆทำอะไรบ้างนะฮะอันนี้แปลว่าเป็นนักร้องไงใช่ไหม
อ่า อ่าครับ
ใช่
ชอบดนตรีแนวไหนฮะ
ชอบดนตรีแนวไหนจริงๆเป็นคนฟังได้ทุกแนวค่ะ
ครับผม
แต่ที่ชอบมากๆที่สุดก็คือจะเป็น
สามชาติ
อ่า
<laughs>
<laughs> อ่ะ
แนวร็อกค่ะ
โอ้ยล็อกว่ะ
ชาวร็อกเอ้ยแนวเดียวกันเลย
ใช่ชาวร็อกเป็นชาวร็อก
เออ
จริงเหรอ
ล็อกยุคไหนครับล็อกยุคไหน
ใช่
จริงๆชอบฟังแปดศูนย์ค่ะ
อุ้ย heavy แล้วนะ
เก่าๆใช่
ออกไปทางแนว heavy นะ
อะไรอย่างนั้นใช่
แปดศูนย์น้องเป็นใครอ่ะ
พวกแบบยูริฮิต ยู เอฟ โอ อะไรอย่างงี้ป่ะพวกนั้นเลยไหม
Scorpions อะไรอย่างเงี้
อ๋อสกอร์เปียน
Scorpions
ยใช่
เอ้ย
Oasis ก็ได้มั้งโอซิสเก้าสิบ
อะไรอย่างนั้น
เออ
หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ Guns N' Roses
Guns N' Roses อะไรอย่างเงี้ย
การรถ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ
อ๋อเป็นแนวแนวนั้นด้วยนะฮะก็ใกล้เคียงกันเพราะส่วนตัวก็ฟังเพลงร็อกเหมือนกัน
ประมาณนั้น อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับ
ร็อกอะไรอ่ะ
ร็อกเธอนะเฮ้ยเอาวะมาวะ
<laughs>
บ้าที่สุด
<laughs> เออแล้ว
ถ้าเป็นแบบไอดอลเนี่ยสมัยเรียนก็จะชอบ Avril Lavigne
อ๋อออกพังหน่อยพังร็อกโกติกหน่อยๆ
ใช่ชอบมาก พังหน่อยใช่
โอ้เหมือนกันครับถ้าเป็นไอดอลที่ชอบ
ประมาณนั้น
บี เอ็น เค สี่แปดครับ
ไอ้เชฟ
อยากจะมีท่อนเข้าบ้างแต่ไม่ล็อก
<laughs>
<laughs> สไตล์การแต่งตัวเนี่ยก็ต้องเป็นชาวร็อกหรือเปล่า
ใช่
เป็นชาวล็อกไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนเอ่อมันจะเป็นบางช่วงบางช่วงที่เราอยากร็อกมากๆเนี่ยเพื่อนก็จะรับไม่ค่อยได้
ครับผม อ่าเล็บดำขอบตาดำมาเลยเป็น emo มาเลยหัว
เออ อะไรอย่างนี้เล็บดำ
เอวิลลาวีนเลยจริง
ปาด เออเอวิวมาเลย
เออเพื่อนก็จะแบบเอ้ยมึงให้มันดูเป็นผู้หญิงหน่อยไหมมึงแมนเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใส่ยีนขาดขาดมา
เออ ยีนขาดทุกตัวค่ะ
ๆเออ
เออก็คือโดนรถเฉี่ยว
เฮ้ย <chuckles>
เอ้ยไม่ใช่
อ่ะกลับมาสู่คำถามแรกครับที่สุดน่าสนใจที่สุดครับโสดไหมครับ
ครับผม
โสดไหมเอ่อมีคน <chuckles>
ดีๆนะ ดีๆนะ <laughs>
ตอบแบบวงการบันเทิงตอบแบบวงการบันเทิง
อ่ะตอบแบบจริงๆก่อนก็ได้เออจริงๆไปเลย
อ่าจริงๆอ่ะ ครับผม
ก็มีคนคุยค่ะ
อ่าจริงแล้วอ่ะไหนลองตอบแบบไม่จริงหน่อยสิครับ
อ๋อ ครับผม
ไม่มีค่ะโสด
แฮ่
บอกว่ามีคนคุยเนี่ยมันต้องถามว่าคนที่แบบเวลาถ้าสมมติว่าคนเข้ามาคุยอยากเข้ามาจีบส้มๆเนี่ยควรจะเข้ามาแบบไหนครับ
ค่ะ
อืม
เอาแบบที่เข้ามาก่อนดีกว่าเอาแบบมีเข้าแบบไหนเข้ามามีแบบไหนเข้ามาบ้างเออ
เออ อืม
ที่เข้ามามันมีทั้งแบบเรียบร้อย
ครับผมสวัสดีครับคุณส้มสวัสดีครับ
อารมณ์ดี
ขอกราบแนบตัก
อย่างเงี้ยป่ะ
ตลก
คุณแม่ส้มเลยนะครับ
โอ้ หน้าตักเลยเหรอมีออกแนวตลก
<laughs> แนวตลก
ตลกก็
เออ
อ่า
มีเออแล้วก็แนวแบบเปย์ก็ม
อ๋อ
ี
โอ
มีหลายแนว้
แล้วก็ แนวที่น่ากลัวที่สุดคือแนวจู่โจมเข้ามาเลย
เออ
นะเอา sniper สองเนี่ยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
จู่โจมเข้าไปเลย
เอาไม่ใช่
ต้อง เอฟ สิบหกบุกวิ่งเข้ามาสิวะ
เอา ปัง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 อย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ค่ะ
มีหลากหลายรูปแบบไหมมาแยกแยะกันหน่อยดีกว่า
เออ
ขอแบบว่าแบบเข้ามาแบบสุภาพนี่มันสุภาพแบบไหนอ่ะเมื่อกี้ที่เราเล่นไปมันคงเกินจริง
เออ เกินจริงไป
เออสุภาพก็จะอารมณ์ประมาณแบบสวัสดีครับ
อ่า
แค่นี้แล้วก็หายไปเลย
เอ้า
รอจนกว่าว่าเราจะจะแบบ
อ๋อ
มีมีมีระยะกลับไป
อ๋อ
อ๋
ไหมอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
อ
ยเออ
เฮ้ยผู้ชายสุภาพคือรอผู้หญิง feedback ก่อนนะเว้ย
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ใช่
สุภาพสุภาพ
เออ
ใช่
เออ
ตลกก็คืออารมณ์เหมือนกับว่าถ้าสมมติเราโพสต์ story หรือว่าโพสต์อะไรที่มันแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทักเข้ามาแบบยิงมุกเข้ามาแบบอะไรอะเล่นอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมุกของเขาก็แบบเราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบอะไรอะไรของมึงเพื่อนเล่นปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยสายเปย์ก็เอา
อ่า อ่าอ่า <laughs>
อยากรู้ว่าเอาเดี๋ยวก่อนสายเปย์เนี่ยแล้วเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีโอกาสได้ไหมเอาผู้หญิงทั่วไปก่อนก็ได้ที่เขารู้สึกกันแบบว่าส้มน่าจะมีประสบการณ์เราคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย
เออ
เออส้มคิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่อาจจะมีทั้งชอบและไม่ชอบแต่ว่าอยู่ที่ว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาในรูปแบบไหน
ครับผม อ๋อ
ถามว่าเปย์อะโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาแบบจู่โจมเลยแบบว่าเหมือนสมมติแบบเออวันนี้ไปกินข้าวกันไหมเนี่ยเราขับรถอันนี้มารับนะพาไปกินร้านนี้นะแพงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าอา
อันนี้แบบทักครั้งแรกแบบไม่รู้จักก่อนเลยเขาทักงี้
อ๋
ใช่ใช่ถ้า
เลยเหรอ
อ
ทักอย่างนี้มาคือเราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยอย่ามาอวดไม่ชอบ
อ่าอ่าอ่า
อย่ามาอวดนะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไม่เอาเลย
อ่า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  นึกออก อ่า
สายเปย์แบบไหนที่โอเคใช่ไหมแบบสมมติแบบอ่ะชวนไปกินข้าวคุยในระดับหนึ่งละชวนไปกินข้าวก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะผู้ชายเนี่ย
อ่า อืม
ไม่พูดมากอาจจะน่ารัก
อ๋อพวกเรา
อ๋อ
ไม่รู้นะในสายตา
หมดสิทธิ์แล้วนะพวกเราหมดสิทธิ์แล้วนะ
ไม่ใช่
มันอ่ะสเปคมั่งดีกว่า
เออ
สเปคส้มเหรอคะ
ครับ
ชอบผู้ชายดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลแบบทุกอย่างที่เป็นตัวเอง
โอเค ครับผม
แบบ
อืม
ชอบ
แบบอย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว
อ่
อ่าประมาณนั้นอย่าป
อ่าใช่ไหม
า
ล่อยเนื้อปล่อยตัว
อย่าย้วยแบบดูแลตัวเองหน่อยออกกำลังกายบ้างอะไรอย่าง
เอออย่าย่อย
เอ
งี้เออ
อ่าประมาณนั้นแล้วก็
อ ครับ
ชอบผู้ชายมี character ค่ะ
อ่า
มี character
มี character เป็นของตัวเองอ่ะเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เช่นเช่นเช่นแบบ character ไงที่เราเห็นแล้วเฮ้ยอันเนี้ยแหละมีของแล้ว
จริงๆชอบผู้ชายเท่
เออ อ่าโอ้โหนี่กว้างๆหน่อยนะเท่นะ
อ๋อ เฮ้ยผู้ชายเท่ไม่ใช่ผู้ชายหล่อนะเว้ย
ใช่มันเท่มันมี
อ่ะ
character ต่างกัน
เออ
ถูกต้อง
เออ
เออ
ส้มอ่ะไม่ได้ชอบผู้ชายหล่อแต่ส้มชอบผู้ชายมี
เออ
character แล้วก็ดูเท่
เหลืออะไรเนี่ย
มาพูดถึงตัวส้มดีกว่าว่า
เออพูดถึงตัวส้มดีกว่า
มีข้อดีข้อเสียในตัวอะไรบ้าง
เออ
เอาข้อดีก่อน
เอาข้อดีก่อน
อ่า
ชอบทำบุญค่ะรักสัตว์
อ๋อ
ทำทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบขี้สงสารแต่บางทีมันก็เป็นข้อเสียนะแบบ
เออ
อ่า
บางทีไปเดินกับเพื่อนตามตลาดอะไรเงี้ยเห็นแบบ เขานั่งอยู่อะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
ก็อยากจะแบบเอาเงินไปให้เขาหรืออะไรบางทีไม่มีเหรียญไม่มีเศษก็ต้องไปขอยืมเพื่อนมาให้
อ๋อ อ๋อ
คือขอให้ให้อ่ะ
ก็ให้แบงค์ร้อยไปทอนเก้าเก้านะคะ
อ๋อนี่จะบอกแล้วรับพร้อมเพย์ไหม
เฮ้ย อันนะ
อ่ะ
<laughs> ข้อเสียบ้าง
มาทำลายบ้างอย่าอย่าให้คนดีเข้ามาเยอะอ่ะข้อเสียหน่อย
เออ ข้อเสียหน่อย
ข้อเสียก็คือเป็นคนขี้เกียจค่ะติดขี้เกียจ
ขี้เกียจ
ก็ตื่นมาตอนเช้าก็ไม่ชอบพับที่นอน
อ๋อ
ก็คือถีบๆแล้วก็ไปเลย
ใช่ชอบให้มันแบบยุกยุ่ยอยู่อย่าง
เออ
ยุยๆ
นั้นอ่ะ
ขี้เกียจมากตื่นมาตอนเช้าตื่นตั้งหกโมงนะแต่กว่าจะเริ่มอาบน้ำมาเกือบเที่ยง
แปลว่า เกือบเที่ยงขี้เกียจมากเลย
ลีลาอยู่หน้าห้องน้ำ
เออเดินไป
จริงอันนี้จริงนะเป็น
เอาว่าจริงเฉยเลยว่ะเฮ้ย
เออแม่งดู
เฮ้ยชมมั่วยิงเฉยว่ะ
เราเราดูให้มันดูขี้เกียจแบบน่าเกลียดน่าเกลียดแล้วแม่งเสร็จจริง
ไม่สระผมเชื่อได้ต้องทำ
เออไม่สระ
เออ
ขี้เกียจสระ
สี่วันไม่สระห้าวันไม่สระเจ็ดวันอาบน้ำ
เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนเดียว
เขาไม่สาบ่อยเรื่องปกติ
เดี๋ยว
อ่ะใจร้อนไหม
ใจร้อนไม่ไม่ค่อยใจร้อนเท่าไหร่ค่ะ
ใจร้อนไหม ขี้งอนไหม
เออเป็นบางครั้งแต่กับกับเพื่อนไม่เป็นแต่ถ้ากับแฟนจะมีบ้าง
ขี้ อ่า ขี้เหงาเอาแต่ใจ
อ๋อ
ขี้เหงาไหมก็ขี้เหงาเบาๆ
เบาๆเอาแต่ใจ
เบาๆเอาแต่ใจไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยอ๋อแปลว่าเป็นคน
อ่า
ที่แบบขี้เกียจแหละอ่ะระดับหนึ่งเออขี้
เออขี้เกียจแหละขี้
อ่า
เกียจระดับหนึ่งก็เมื่อกี้ก็ได้รู้ข้อดีข้อเสียของเธอไปแล้วนะ
เกียจ
อ่ะเรามารู้แหล่งที่จะพบเจอเธอดีกว่า
ฮะ
ที่จะพบเจอ
เที่ยวที่ไหนครับ
เออ
เที่ยวที่ไหนเอ่อส่วนใหญ่น่าจะเป็นแถวสุขุมวิทค่ะ
อ๋อโซนนั้น
ใช่ประมาณนั้น
เป็นเป็นแนวไหนสุขุมวิทแล้วเป็นแนวไหน
เออจริงๆสมัยเนี้ยหาร้านแบบชาวล็อกแบบชิลๆยาก
โอเค
อ่ะงั้น
แต่ว่า
งั้นตอนนี้ก็ดูจะเป็นแนวแบบนั่งชิลแล้วดิ
ใช่เพราะว่าไปกับเพื่อนๆคือเราต้องวางตัวเป็นกลางเราต้อง
อืม อ๋อ
อ๋อ
ฟังได้ทุกแนวก็จะไปแนวโซนแบบสุขุมวิทเอกมัยทองหล่ออะไรก็ว่าไปเพราะว่ามีเพื่อนเล่นดนตรีอยู่ที่
อ่าอ่าอ่า
อ๋
ทองหล่อด้วย
อ๋อ
อ
ใช่ก็จะไปแถวนั้น
อ่ะ
ก็ตืดตืด
ค่ะ
เพลงแนวแปดศูนย์เก้าศูนย์
ได้ไหม
ได้ได้
ตืดตืด
ตื้อตื้อได้ได้หมดตามอารมณ์ตาม
อ่า ตามอารมณ์
feel เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมได้
อ๋อโอเคอ่ะยังไงเดี๋ยวก่อนจะจากกันเนาะ
อ่า
ขอให้ส้มๆเปิดวาร์ป Facebook กับ ไอ จี ให้หน่อยแล้วกัน
อ่า
ได้ค่ะ ไอ จี ของส้มนะคะก็ทัศวรรณ underscore ส้มค่ะ
ครับผม
ส่วน Facebook นะคะก็ส้มส้มทัศวรรณค่ะ
อ่า อ่า
อ่าแล้วมีช่องทางอื่นไหม
เออมี cover ด้วยต้อง YouTube
อ่
เออ
ด้วยแล้วล่ะ
ามีช่อง YouTube ค่ะเป็น cover เพลงของส้มเองนะคะชื่อช่องว่าส้มส้มมิวสิกค่ะ
อ่า
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเคนะครับผม
ครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชอบเนื้อหาดีๆนะครับจาก The Macho นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางนะครับทั้ง Facebook Fanpage Instagram Twitter นะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้หมดทุกช่องทางเลยและล่าสุด
ใช่แล้ว อืม
มี LINE ที วี แล้วนะจ๊ะ
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เราสามคนนะก็หมดหน้าที่ลงแล้วนะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Yeah.